แบบนี้เนี่ย มันจะเป็น neutral หรือว่าอะไร เป็นกลางทางไฟฟ้า ไม่มีอำนาจทางไฟฟ้า ไม่มีอำนาจทางไฟฟ้าเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเด็กๆสามารถดึงอิเล็กตรอนออกมาได้ หรืออิเล็กตรอนมันหายไป ดึงออกมาเนาะ กลายเป็นแบบนี้ เด็กดึงอิเล็กตรอนออกมานะครับ ปึ๊บ เหลือลบอยู่ตัวเดียว เด็กๆก็จะเห็นว่าบวกเด่น บวกเด่นหรือก็คือกลายเป็นประจุบวกนั่นเองนะครับ กลายเป็นประจุบวกนั่นเองนะ หรือว่าลบขาดครับ เห็นไหมว่าสิ่งที่มันหายไปนั้นคืออิเล็กตรอนครับ แต่เวลาเราวาดรูปประจุนะครับ เวลาเราเขียนไดอะแกรมหรือ free body diagram ของประจุเนี่ย เราก็ไม่เขียนบวกกับลบแบบนี้หรอกครับ มัน มันยุ่งยาก แล้วก็เขียนแบบนี้มาเลย ตัวแทนของประจุบวก แล้วก็เขียนกลมๆมาตัวนึง แล้วก็เครื่องหมายบวกไว้จบเลยนะครับ ซึ่งก็แค่เพียงบอกให้ผู้อ่านรู้ว่ามันคือประจุบวกนะ เท่านั้น ไม่ต้องเขียนบวกลบให้มันยุ่งยากแบบนี้ เอาไว้ใช้ทำความเข้าใจก็พอว่าการที่มันเป็นบวกได้เพราะอะไร เพราะอิเล็กตรอนมันขาดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ หวังว่าจะเข้าใจนะ ต่อมานะครับทุกคน สภาพทางไฟฟ้าที่เป็นลบก็คือลบเด่นครับ ลบเด่นหรืออิเล็กตรอนเกิน อิเล็กตรอนเกินครับ เกินเป็นยังไง ในสภาพเดิมนะครับ อธิบายง่ายๆเลย ก็คืออย่างนี้ เหมือนเดิม มีบวกและลบอยู่อย่างละเท่ากัน จากนั้นเด็กๆทำยังไงกับมันก็ได้ครับ มีวิธีการอยู่จริงๆ มันมีอยู่สามวิธีนะ วิธีที่ทำให้อิเล็กตรอนมันขาดหรือเกิน ดูข้างล่างเนาะ มีอะไรบ้าง มีขัดสีหรือถูนะครับ ขัดถูนะ ขัดถู มีแตะสัมผัส แล้วก็เหนี่ยวนำนะครับ เหนี่ยวนำนะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆทำอะไรบางอย่างนะครับ ทำให้อิเล็กตรอนมันเกินเข้ามา เอาไปถูหรือเอาไปแตะสัมผัสก็ได้ ถ้าเป็นตัวนำไปแตะสัมผัสนะครับ ถ้าเป็นฉนวนขัดถู เออ ขัดถูนะครับ ตัวนำแตะสามารถแตะสัมผัสได้ อ่า ดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ประจุลบเกินเข้ามา แบบนี้ เห็นไหมครับ ลบมันเกิน มันก็จะมีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นลบ อ่า มีสภาพเป็นลบขึ้นมานั่นเองครับ ก็ได้ผลลัพธ์ออกมา แต่เวลาเราเขียนไดอะแกรมของเขา เราก็เขียนกลมๆมาหนึ่งนะครับ เป็นจุดประจุ แล้วก็เขียนเครื่องหมายลบ ให้ผู้อ่านรู้ว่าเป็นประจุลบก็พอแล้ว โอเคไหมครับ นี่เนาะ ประจุบวกขาดหายไปนี่ เลอะเทอะมากนะครับ ขออนุญาตลบแก้ไขนะครับ ไม่ได้นะครับ ประจุลบเกินครับ ประจุบวกมัน มัน มันไม่หายนะทุกคน ประจุบวกมันอยู่ที่เดิมของมันนะครับ โอเค อันนี้ อันนี้พื้นฐานครูคงไม่ต้องเล่าเนาะ เป็นพื้นฐานง่ายๆ ทุกคนน่าจะรู้ว่าโครงสร้างของโครงสร้างของอะตอมมันเป็นยังไงนะครับ เอาแบบอย่างง่ายนะครับ ไม่ต้องเอาถึงขั้นแบบกลุ่มหมอกหรืออะไรนะ คือตรงกลางเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่านิวเคลียส ที่เป็นที่อยู่ของโปรตอนแล้วก็นิวตรอนอยู่ในนั้นนะครับ มีโปรตอนแล้วก็นิวตรอนเนาะ แล้วก็มีอิเล็กตรอนล้อมรอบเนาะ อันนี้คือโครงสร้างพื้นฐานของของอะตอมนะครับ แล้วก็อิเล็กตรอนเนี่ยก็จะอยู่เป็นชั้นๆ ถ้าโปรตอนแล้วก็อิเล็กตรอนเนี่ยมันมันมันเท่ากันเมื่อไหร่ครับ มันก็จะมีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้าทันที แต่ถ้าอิเล็กตรอนมันหายไปหรือมันหลุดออกไปนะครับ ส่วนใหญ่ตัวที่หลุดก็จะเป็นอิเล็กตรอนวงนอก ที่เรียกว่าไง เวเลนซ์อิเล็กตรอนเหรอใช่ไหมอิเล็กตรอนวงนอก มันหลุดออกไปครับทุกคน มันก็จะมีสภาพทางไฟฟ้าเป็นบวกครับ เป็นแบบนั้น แต่ถ้ามีฟรีอิเล็กตรอนอยู่ดีๆเข้ามา มันก็จะมีสภาพทางไฟฟ้าเป็นลบครับ ก็คือขาดและเกินนั่นแหละ มันก็คือการขาดและเกินนั่นแหละ และสิ่งหนึ่งที่เด็กควรรู้ก็คือ อันนี้ครับ ประจุลบหรืออิเล็กตรอนนะทุกคน อิเล็กตรอนตัวเนี้ย มันจะมีขนาด น้อยกว่าโปรตอนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เท่า คือโปรตอนเนี่ยมันใหญ่กว่าอิเล็กตรอนมาก มีขนาดใหญ่กว่ามากถ้าเทียบกัน ใหญ่กันแบบมหึมา หนึ่งพันแปดร้อย เท่านะ โปรตอนมันใหญ่กว่านะครับ แล้วสภาพทางไฟฟ้า โปรตอนเนี่ย เวลาเราเขียนสัญลักษณ์นะครับ เราก็จะใช้เป็นตัว P นิวตรอนก็คือตัว N นะครับ ที่อยู่ในโปรตอนนะ แล้วก็จะมีอิเล็กตรอนนะครับ เป็นตัว E แล้วก็เราก็จะเขียนลงอย่างเงี้ย ประจุทางไฟฟ้าของโปรตอนเนี่ย ก็จะเป็นบวกครับ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้านะครับ หน่วยเป็นคูลอมข้างบนเลย คูลอมเนี่ยใช้สัญลักษณ์เป็น C ส่วนนิวตรอนเนี่ยเป็นกลางทางไฟฟ้า คือไม่ไม่มีอำนาจทางไฟฟ้านะ ส่วนอิเล็กตรอนก็คือลบนะครับ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้านะครับ ลบสิบเก้าคูลอม ทีนี้มวลนะทุกคน มวลของโปรตอนเนี่ย ปกติแล้วครูจำไม่ได้นะ ครูจำไม่ได้เลยนะ ครูไม่เคยจำเลยด้วย เพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าไปทำในข้อสอบสมมตินะ ข้อสอบสนามไหนก็ช่างนะ เขาจะวงเล็บให้หรือเขาจะบอกมา ไม่ไม่เคยอยู่หน้าข้อสอบนะ เขาจะเขียนให้เลยว่า มันเป็นค่าคงที่อ่ะทุกคน พวกมวลโปรตอนมวลอิเล็กตรอน แล้วบางทีเขาก็จะให้ใช้เลข ตามที่เขาอยากให้ใช้ เออ ตามที่เขาอยากให้ใช้ ลบสิบเก้านะ แต่โดยประมาณก็คือ หกจุดสอง ครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหก อ่า หนึ่งจุดหก ประมาณเนี้ย หนึ่งจุดหกสอง นะ คูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ดนะครับ กิโลกรัมนะ ใช่ไหมวะ เนี่ยเอาจริงๆครูจำไม่ได้จริงๆนะ แต่ว่าเท่าที่ที่ครูจำได้ก็คือ มันจะไอ้นิวตรอนเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่นิวตรอนมันจะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ไหม ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับ แต่อิเล็กตรอนเนี่ยก็คือ อันนี้อิเล็กตรอนนี่จำแม่น เพราะว่าใช้ประจำนะครับ เก้าจุดหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสามสิบเอ็ดนะครับ กิโลกรัม หน่วยเป็นกิโลกรัมหมดเลยนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือมวลของเขานะ มวลนะครับ โอเค ทีนี้เด็กๆครับ ความเป็นอำนาจความเป็นประจุ เรารู้แล้วว่ามันมีประจุบวกประจุลบ เวลาเราอยากหาว่ามันมีค่าประจุเท่าไหร่ ค่าประจุเท่าไหร่ ให้เด็กๆใช้สมการนี้คำนวณหานะครับ ประจุไฟฟ้านะครับ ก็คือให้เด็กๆใช้จำนวนของอิเล็กตรอนที่ขาดหรือเกินครับ คูณกับ E ซึ่ง E เนี่ย E ตัวเนี้ยให้เด็กๆจำไว้เลยว่ามันคือ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอม ซึ่ง มันแล้วแต่ว่าอิเล็กตรอน N ตัวหน้าเป็นอิเล็กตรอนที่ขาดหรือเกิน พอ get ไหม เป็นจำนวนอิเล็กตรอนที่ขาดหรือเกิน ไม่ต้องห่วงครับ มันมีเป็นล้านล้านตัวเลย เวลามันเกิดเข้ามา อย่างเช่น อิเล็กตรอนเกินมาพันตัว ถ้าโจทย์มันใช้ว่าอิเล็กตรอนเกิน แสดงว่าประจุที่คำนวณหามาได้ จะเป็นอำนาจทางไฟฟ้าลบ โอเคไหม แต่ถ้าอิเล็กตรอนมันขาด มันก็ใช้คำว่าอิเล็กตรอนขาดไปพันตัว จะเกินหรือจะขาดก็ช่างนะทุกคน ต้องคูณกับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า เสมอ เข้าใจเนาะ แค่อำนาจทางไฟฟ้ามันจะเป็นอะไรเท่านั้นเองนะครับ เป็นแบบนั้นนะ ธรรมชาติของประจุนะครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าประจุมันมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้พื้นฐานที่เด็กควรทราบอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับประจุไฟฟ้าก็คือ ถ้าหากว่าเป็นประจุต่างชนิดกัน ต่างชนิดกันนะ สมมตินี่เป็นบวกนะครับ อันนี้เป็นประจุลบ มันจะเกิดแรงชนิดหนึ่งคือแรงคู่ประจุเนาะ หรือเรียกว่าแรงคูลอมนะครับ อย่างเป็นทางการ มันจะดูดกันทุกคน เนี่ยมันจะเกิดแรงดูดกันนะครับ ต่าง ต่างประจุดูด ต่างประจุดูดนะครับ ต่อไปถ้าเป็นแบบประจุเดียวกัน อย่างเช่น บวกบวก บวกบวกนะครับ มันจะผลัก ผลักกัน หรือลบลบนะครับ ก็ผลักกันเหมือนกัน แบบนี้ครับ ส่วนแรงผลักนั้น เดี๋ยวจะว่ากันอีกทีตอนเรียนเรื่องแรงคูลอม แต่ให้รู้แค่ว่าพฤติกรรมของเขาคือเส้นเวกเตอร์ได้เลยครับ จำไว้นะ เรียนฟิสิกส์อะ รูปไม่ได้วาดมาเล่นๆ รูปคือตัวแทนความคิด ปริมาณอะไรก็ช่างที่ครูเขียนลูกศรใส่ มันคือเวกเตอร์ทั้งหมด แล้วก็แสดงทิศทางของปริมาณนั้นว่ากำลังไปทางไหน ถ้าครูเขียนลูกศรไปแล้ว ครูจะไม่ใส่เครื่องหมายลบ ถ้าสมมติว่าทิศทางมันมันตรงข้ามกับทิศอ้างอิง โอเคไหมครับ ครูจะไม่ใส่เครื่องหมายลบ เป็นแบบนั้นนะครับ อืม เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นให้เด็กๆเข้าใจไว้ว่า ถ้าหากว่าครูพูดว่าเวกเตอร์เมื่อไหร่ แล้วมันเป็นค่าลบ หรือมันติดลบ มันไม่ได้แปลว่ามันมีค่าเป็นลบนะ มันแค่มีทิศทางตรงกันข้ามกับทิศอ้างอิงบางอย่างที่เราตั้งขึ้นมา ตั้งเงื่อนไขขึ้นมาตอนแรก เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นปริมาณสเกลาร์เมื่อไหร่ โอเค ลบมันคือค่าลบเลย ค่าลบมันก็จะบ่งบอกบางสิ่ง อย่างเช่น ถ้างานเป็นลบ หรือพลังงานเป็นลบ เราก็เรียกว่าเสียงาน เสียงานไปกับอะไรบางอย่าง อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้างานมันเป็นบวกเนี่ย เราก็เรียกว่าได้งาน เกิดงานขึ้นมา ประมาณนั้นเนาะ แต่มันก็จะมีปริมาณสเกลาร์บางอย่างที่ติดลบไม่ได้ ห้ามติดลบเลย อย่างเช่น เวลามวล มวลไม่ติดลบเนาะ มวลเป็นบวกเสมอ เวลาเป็นบวกเสมอนะครับ โอเคเนาะ อ่ะทุกคนมาดูนะครับ นี่คือการทำให้เกิดประจุไฟฟ้านะ การขัดถูหรือการเสียดสีเนี่ยครูจะไม่ได้พูดถึงเลยในเนื้อหามปลายนะครับ จะไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ ถ้าเด็กๆอยากรู้รายละเอียดก็คือมันมันเป็นเนื้อหาของมต้นนะเนาะมต้นนะครับมสามมันก็จะมีลำดับนะครับ มันก็จะมีอะไรบ้าง มีนางแก้ว มีผ้าแพร มียางสนอะไรพวกเนี้ยเด็กๆน่าจะเคยได้ท่องถ้าจำได้ครับ เออเวลาเอามาถูกันเนี่ย ตัวที่ลำดับสูงกว่าเนี่ย มันก็จะเป็นตัวจ่ายตัวหนึ่งมันก็จะเป็นตัวตัวรับ คือมันแลกกันทั้งคู่แหละ ประจุนะมีการแลกเปลี่ยน แต่มันจะมีคนนึงแลกได้มากกว่า ยกตัวอย่างการขัดถูที่เด็กๆน่าจะเคยสัมผัส ถ้าเป็นผู้หญิงจะชัดเจนเลย ก็คือเวลาเด็กๆอาจจะตอนที่ผมเธอแห้งมากๆแล้วเธอหวีผม เธอเคยเจอปรากฏการณ์ที่ผมมันติดหวีขึ้นมาบ้างไหม เกิดมาใครยังไม่เคยเจออาการผมติดหวีมีป่ะ ไม่น่าไอ้ต้นกล้ามันไม่มีอยู่แล้วนะครับ เออ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเนาะ ถ้าอากาศมันแห้งมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฤดูหนาวเนาะ นั่นแหละ ตอนนี้เธอหวีตอนแรกมันยังไม่ติดหรอก แต่ถ้าเธอหวีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หวีกับหวีเนี่ยมันก็คือพลาสติกนะครับ ผมเนี่ยมันคือขนสัตว์นะทุกคน ต้องยอมรับมันคือขนสัตว์นะครับ แล้วก็หวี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 นะครับ มันก็จะมีการแลกอิเล็กตรอนกัน แล้วแล้วทีนี้เนี่ย ตัวหนึ่งจะเป็นบวกจะเป็นลบ มันก็จะเกิดสภาพที่ประจุต่าง ประจุต่างปุ๊บเป็นไง มันก็ดูด เข้าใจไหม พอประจุมันต่างกันมันก็ดูด เพราะฉะนั้นผมเธอเนี่ย ก็เลยติดหวีขึ้นมานะครับ เป็นแบบนั้นนะครับ โอเค จริงๆครูทำให้ผมดูดผมเธอตอนนี้ก็ยังได้นะ ถ้าครูมีท่อ พี วี ซี กับผ้า ถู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 แล้วไปดูดผมเธอ ติดท่อครูขึ้นมาเลย โอเคนะครับ การขัดถูเนี่ย อย่างน้อยเธอก็รู้ควรรู้อย่างหนึ่งว่าการขัดถูหรือขัดสีเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับพวกฉนวนนะครับ เกิดกับ ฉนวน คือตัวนำทำตัวนำเนี่ยเธอไปถูให้ตายยังไง มันก็ไม่ไม่แลกอิเล็กตรอนกัน ทำไมรู้ป่ะ พอมันแลกเสร็จปุ๊บตัวนำตัวนำคุณสมบัติมันคืออิเล็กตรอนเนาะ ถ้าเธอแตะกันปั๊บอิเล็กตรอนมันวิ่งข้ามกันทันทีพอเข้าใจไหม คืออิเล็กตรอนมันดูดกันคืออะไร มันอยากไปหากันนะ การที่มันดูดกัน มันอยากเข้าไปหาตัวหนึ่งอะ แต่มันไปไม่ได้เพราะมันเป็นฉนวนไง แต่คนนึงเป็นบวกแหละ คนนึงเป็นลบแหละ แต่มันข้ามไปหากันไม่ได้เพราะมันเป็นฉนวนไง มันก็เลยดูดและติดกัน ผมเธอน่ะกับหวีน่ะเป็นฉนวนทั้งคู่นะครับ แต่ตัวนึงมันเป็นบวก ตัวนึงมันเป็นลบ มันเลยมันเลยดูดกันอย่างนั้น แต่ถ้าเธอลองจินตนาการถึงว่าผมเธอเป็นตัวนำไฟฟ้าแล้วกันนะ สมมตินะครับ แต่จริงไม่ใช่เนาะ แล้วหวีเธอก็เป็นตัวนำเหมือนกัน แล้วเธอก็เอาไปแตะกัน อิเล็กตรอนมันก็วิ่งข้ามไปหากันทันที มันก็แลกอิเล็กตรอนกันทันที เข้าใจไหม พอแลกกันปุ๊บ เด็กๆครับ จำไว้นะ ธรรมชาติของวัตถุ พยายามเข้าหาสมดุลเสมอ พยายามเข้าหาสมดุลคืออะไร ถ้าฉันบวกเกิน ถ้าฉันลบเกินเท่าไหร่ ฉันก็อยากจะทำระบายลบออกทันที เข้าใจไหมครับ ระบายประจุลบออกทันที หรือถ้าฉันน่ะ อิเล็กตรอนมันขาด ฉันก็อยากหาอิเล็กตรอนมาเติมทันที พอ get ไหม พอเอาตัวนำมาแตะกัน ตัวที่เกินก็จะวิ่งไปหาตัวขาด แล้วก็จะกลายเป็นสภาพเป็นกลาง เพราะฉะนั้น การขัดถูเนี่ย จะไม่สามารถทำกับตัวนำได้ ไม่สามารถทำกับตัวนำได้ เก็ตเนาะ เพราะมันจะแลกอิเล็กตรอนกันทันที แล้วก็ มันจะกลายเป็นกลางทั้งคู่นะครับ ทีนี้เทคนิคการแตะสัมผัส เทคนิคการแตะสัมผัสเนี่ย มันจะมันจะต้องมีตัวหนึ่งที่มี มันจะต้องมีตัวหนึ่งเนี่ยที่มีประจุก่อน แล้วค่อยไปแตะนะครับ การแตะสัมผัสคืออะไร สมมุตินะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ การแตะสัมผัสเนี่ยครูจะเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งตอนที่แลกประจุกันตอน ตอนเรื่องตัวเก็บประจุนะครับ สมมุติว่าครูมีอ่ะ ตัวนำตัวหนึ่ง มี มีสภาพ เป็นบวกโอเคนะ มีสภาพเป็นบวกครับ เออ แล้วครูมีตัวหนึ่ง อยู่ตัวเนี้ย เป็นกลางทางไฟฟ้า เนี่ยเนี่ย อย่างเงี้ยครับ เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ ทีนี้ครูไปแตะปั๊บ ครูไปแตะปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันเป็นตัว อันนี้คือ เด็กๆเกิดกับตัวนำนะครับ แต่เงื่อนไขมันจะต่างกันนิดนึง ก็คือเราต้องมีตัวหนึ่งที่ เราต้องมีตัวหนึ่งที่อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เราต้องมีตัวหนึ่งที่มีประจุอยู่แล้วก่อนนะครับ มันจะต่างกับการขัดถูนะ ขัดถูเนี่ยเป็นกลางทั้งคู่มาถูกัน มาถูกัน เดี๋ยวมันก็มีตัวหนึ่งเป็นประจุ ตัวหนึ่งเป็นประจุตรงข้ามกัน แล้วมันก็ดูดกันนะครับ เออ แต่ถ้าเป็นตัวนำเนี่ยต้องมีตัวหนึ่ง หรือว่าการแตะสัมผัสเนี่ยต้องมีตัวหนึ่งที่มีประจุก่อนโอเคนะ พอแตะกันปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อิเล็กตรอนเนี่ยที่มันเกินเนี่ย ตามที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เลย มันจะพยายามทำอะไรทุกคน พยายามเติมไอ้ตัวเนี้ยอิเล็กตรอนมันขาด ตัวเนี้ยจริงๆมันก็เป็นกลางอยู่นะ แต่ว่าอะไรครับ พอมีตัวหนึ่งขาดใช่ไหม มันต้องแชร์ พอ get ไหม มันต้องแชร์ ฟึบ มันก็วิ่งมานี่นะครับ ดึงออกมา เด็กๆ เธอพอเข้าใจไหม หรือคุณต้องเขียนเป็นทีละ step by step ให้ดู ไม่เข้าใจเนาะ งั้นเอางี้ ดูนะครับ step ที่หนึ่ง step ที่หนึ่งเขาเรียกว่า อันนี้ก็คือ ตัวประจุ สมมติว่าครูอยากสร้างประจุกับตัวนี้ อยากทำตัวนี้ให้มันประจุสักตัวนะครับ ครูมีอะไรเนี่ย ประจุบวกก่อนเลย ครูมีประจุบวก อันนี้กลาง นี่ step ที่หนึ่งนะ ต่อมานะครับ ครูแตะครับ แตะมันสะกดอย่างนี้ป่ะ แตะนะครับ แตะเลยนะครับ มี iPad นี้สอนง่ายจริงนะ แตะปั๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแชร์ครับ แตะแล้วแชร์ แชร์มันเขียนอย่างนี้ แชร์คืออะไร อิเล็กตรอนมาเลยครับ ขยับมาเลย พอ get ไหม อิเล็กตรอนเนี่ยขยับมาเลยนะครับ จากที่เดิมมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ฟืบ ขยับมาอยู่ตรงนี้เลยครับ จากนั้น แยก แยกครับ แยก ปึ๊บ ลบ แยก แยก อ่า นี่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากตัวนี้จากกลางไปเป็นอะไรทุกคน กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นบวกเห็นไหม บวกแล้วจากเป็นกลางกลายเป็นบวก เจ้านี้เป็นอะไรครับ ก็ยังเป็นบวกเหมือนเดิม ถ้าสมมุติว่าครูอยากทำให้ไอ้เจ้าวงกลมวงใหญ่นะ มันเป็นประจุบวก ก็ทำตามนี้เลย สเต็ปตามนี้ เอาตัวนำสองตัวมาแตะกัน เอาประจุมาก่อน มาแตะ แตะปุ๊บมันจะแชร์ประจุกัน แชร์เสร็จปุ๊บแยก นึกออกไหม ไอ้เจ้านี้จากเป็นกลางกลายเป็นประจุบวกทันที แบบนี้ครับ นี่เขาเรียกว่าแตะสัมผัสนะ แตะสัมผัสนะครับ อืม ต่อมาการเหนี่ยวนำ การเหนี่ยวนำมันมีไดอะแกรมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวครูมาสอนอีกหน้าหนึ่งโอเค มาดูนะครับ การเหนี่ยวนำทำยังไงนะครับ เข้าใจไหม เข้าใจ เข้าใจอยู่เนาะ ทันไหม จดทันไหม ไม่ทันเหรอ ทันไหม อ่ะ นี่คือการแตะสัมผัสนะครับ แตะสัมผัสเกิดกับตัวนำนะครับ แตะสัมผัสเกิดกับตัวนำ ส่วนการเหนี่ยวนำ การเหนี่ยวนำเนี่ย ใช้กับตัวนำก็ได้ ใช้กับ ฉนวนก็ได้ ได้หมดเลย จะเป็นฉนวนกับตัวนำหรืออะไรก็ได้ครับ แต่ห้ามสัมผัสกันนะ คือคำว่าเหนี่ยวนำคือแค่เอามาใกล้กัน ไม่ได้แตะกัน เข้าใจไหมครับ ไม่ได้แตะกันนะครับ แค่ขยับมาใกล้กันเท่านั้นเองนะครับ ใช้การเหนี่ยวนำใช้ได้ทั้งฉนวนและตัวนำ อืม อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าพวกเธอจะเอา อ่า สมมติว่าของที่เป็นประจุ แต่ว่ามันเป็นตัวนำมาเหนี่ยวนำอ่ะ เธอต้องมีถุงมือหรืออะไรก็ช่างครับ ป้องกันการถ่ายเทประจุ เด็กๆพวกเธอรู้ป่าวว่าตัวพวกเธอน่ะสามารถเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ากราว กราวคืออะไร เป็นศักย์ต่ำอ่ะ สมมติว่า อ่า เอาใครดี อ่า ไอ้หมิวแล้วกันนะ เดินไปเดินมาทั่วอาคารในอากาศแห้งๆเลย เดินไปเดินมาเท้ามันก็ถูแบบถูไปทั่วเลย ถูไปทั่วโรงเรียนเลยอย่างเงี้ย ใส่ถุงเท้านึกออกไหม ก็เลยเหนี่ยวนำประจุเข้ามาตัวแบบเต็มเลย อิเล็กตรอนเนี่ยสะสมมหาศาลเลย เดินมาปุ๊บ ทำไงดีอะ ครูก็เลยแบบเข้าไปใกล้นิดนึงนะครับ แขนครูเฉียดใกล้นิดเดียวเองครับ เออ ขนแขนครูเนี่ยเฉียดใกล้นิดเดียวเอง ช็อตครูดังปักเลยนะครับ อ่า จริง เพราะว่าอะไรฮะ เคยเจอไหมเรื่องแบบนี้ เออ เพื่อนช็อต โดนเพื่อนช็อต เขาเรียกว่าไฟฟ้าสถิต อยากช็อตเพื่อน เราเรียกว่าไฟฟ้าสถิต ไอ้พวกที่เดินไปเดินมาบ่อยๆเนี่ย มันก็คือเกิดเหตุการณ์แรกเรียกว่าขัดถูเนาะ เรียกว่าขัดถูนะครับ เธอก็จะไปสะสมเอาอิเล็กตรอนเนี่ยมากองอยู่เต็มตัวเลยครับ ทีนี้พอเพื่อนเข้าไปใกล้ อาจจะปลายเล็บนิ้วก้อยหรือขนแขนเนี่ยเข้าไปใกล้นิดเดียวแล้วเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอิเล็กตรอนอยู่อิเล็กตรอนอยู่น้อยกว่าเข้าใจไหมไอเนี่ยมันก็เหมือนเหตุการณ์นี้เลย แต่เปลี่ยนจากอะไรครับ เปลี่ยนจากบวกเป็นลบแทนเข้าใจไหม เปลี่ยนจากบวกเป็นลบแทนแบบมีลบแบบเยอะมากเลยกองเต็มเนี่ยไอ้นี่เป็นกลางเราเป็นกลางแต่เพื่อนเธอนี่ไปเดินไปทั่วเลยก็คืออิเล็กตรอนกองเต็มไปหมด พอเข้ามาใกล้กันปุ๊บเป็นไงครับอิเล็กตรอนเป็นไง ตอนมันถ่ายเทนะอิเล็กตรอนน่ะมันมีพลังงานนะครับ มันไม่ได้วิ่งไปแบบจูดไปเฉยๆครับ มันจะช็อตแบบแปะนะครับ เข้าใจไหมครับ อืม เราเรียกว่าไฟฟ้าสถิตนั่นแหละ ไฟฟ้าสถิตมันวิ่งไปหาอีกตัวหนึ่งครับ ช็อตเลยครับ
คุณครูคะห้องน้ำมาแล้วแต่บอกว่าเข้าไปแล้วไม่เจอ
ครูเพิ่งเด้งออกไง โอ้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่มีคนเข้ามาดูก็เลย มันก็เลยหลุดออกไง